สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยเด้อ ตอนนี้เฮาก็สิมาแกงเห็ดบดพี่น้องเอ้ยอื้อ แม่น้องอาเนยหิวแห้งแล้วไปซื้อเพิ่นก็บ่แพงดอกพี่น้อง ร้อยกว่าบาทเนาะซื้อก็ได้ แบบว่าเห็ดเพิ่นลายออกทางเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยไปซื้อมาแกง ร้อยซื้อร้อยอันห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย บ่หลายเนาะเฮาซื้อก็ได้ เห็ดเขาน่ะคือหลายทางเขาน่ะเนาะ
แม่น
ทางเฮาน่ะนะคือบ่เห็นหลายดิ
ทางเฮาก็บ่มี
มากกะยามันอย่าฮ้อนอย่าล้นลาย
อืม พวกมา ก็ได้ สบายดีพี่น้อง ซอยเฮ็ดบดแกงก่อน
โอ้ยเล็กวิ่งโต๊ะ
เอ้ยกระยางมันจังเก็บ
มาได้เนาะ
เด็กน้อยน่ะ
เห็ดบดก็มีแต่ดอกใหญ่เนาะ
อืม ดอกใหญ่ได้
สวัสดีพี่น้อง
เอามาใต้มาซอยก็ได้สละอ่ะ
สวัสดีเบิร์ดสุภูทุกคนเด้อพี่น้อง
บ่มี ซอยโหลดแกงเวลาโหลดกินหลายคน แซ่บเนาะ
แม่น
อุ้ยเนาะแต่อยากไปเก็บคือสิหมด
แม่นอยากไปเลยทางหมอเขาเจ้าหาค่ายเกี่ยวขาวเนาะ แต่อยากไปหาพี่น้องเอ้ย
เห็ดบดนี่เห็นมันออกคอนนั่นนี่โอ้ยเต็ม
อืมในดงหั้นเนาะ
แม่นเลยมันออกคนได้นะเขาเคยได้เองเด้เอ้ย
แม่นจัง
จอบมาเลยนะ
เขาเคยได้แล้วเขาไปเอาบ้านเขาหูเด้
เต็มคอนเด้
แม่นต้องต้องมองเคยเอาได้จังได
อืม เก็บคือสิม่วนวะเต็มคอนเต็มคอน
มันบ่เคยเอาก็บ่ได้ได้เด้อ
อืม
แขกบ่มาเห็ดกินซอยมัน
แม่น
แขกมาจากบ้านได้นี่
น้องนางเหลือง
น้องนางเรือง
มาแต่น้องนางเรืองพี่น้องเอ้ย
เออสงสัยอัน เพิ่นมาอันมาส่งยาให้แม่เฒ่าเนาะ แม่ยายจืด
เป็นเป็นตัวแทนจำหน่ายพี่น้องเอ้ย
แม่นตัวแทนจำหน่าย
อื ม
เป็นกลับไปหามาจากบริษัทเพื่อมาส่ง
แม่น
เขาทำธุรกิจอยู่กับบริษัท
อ้าซอยซอยซอยบ่าวต่ายเอ้ยอุ้ยเอ้ยคนงามเพิ่นก็มาซอยซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นึ่งแล้วก็สุดเนาะ
กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถั่วอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
เอาได้
มาเฮือมใหญ่จืดนี่กินแกงเห็ดบดอีกเลย
ใส่กบออมใส่กบนะ
ป้าเฮ็ดบดนะ
มื้อเช้านี่อ้อมมัน
อืม
สบายดีพี่น้อง
กบกับบ่
หาก็จะได้กินน้ำฮอดเบิดมื้อ
มื้อเช้านี่ก็ไปหากับน้องอาเนยได้ ได้เฮ็ดอัน หาหกดอกน้อยๆหนึ่ง
ใส่เลยในกระตาตอนเขา
วานใจครับไปหาเมื่อวานเนี่ยบ่ได้จักดอก
น่ะ แห้งกระทึก
เพิ่นบ่เห็นหอดค้อนใหม่เพิ่นว่าจักไปอยู่ที่ไสเพิ่นว่า
สงสัย บ่เห็น
ไปเบิดเท่าไรนะเคียว
ประมาณสองร้อยนี่นะ
โอเคโอเค
เราถ่ายไปกู้เขาแล้ว
ไปกู้ข่าวแล้วบ่าวผู้ไทยนั่น
แล้วจะโทรหาหมอต้นให้ไหม
ไปแล้ว
โดยโดยโดย
ไว้แน่บ่
ซอยอันลุงคนยันบ่ทัน
อืม
แมนแมนซอยกันซอยกันโอ้ยขมุกขอบใจหลายๆสาว
นี่ดิ ของพญาจ้อยหามาสั่นนี่
อืม
ผู้ไทยกับอันน้องกระไม้เลยพี่น้องเอ้ยสลอยเพิ่นก็
นอนเลย
สิมาซอยคนข่าวอีกแล้วมันนี่ก็ซอยอ้ายฝนสิตกห้ำอีกเลยพี่น้อง
แล้วผู้ไทยบ่
แม่น้องอันเนยก็สิไปคือกันแล้วนี่
ไปหรอ
ยังเหาะอยู่เลยในเสือพุ่น
บ่เขาสิเอานะว่ากันนะ
ซื้อพายุมา
อืม
พายุหมาเห่าว่าซั่น
เห่าดีเปชั่นเขาว่าอยู่เด้บ้านนี่เด้
มาเฮา
พายุเข้าเวียดนามดีเปชั่น
อายุบ่แม่นพายุม้าเหงาเนาะ
โดยโดยโดย
พายุกับพายุมาเห่า
สินึ่งบ่หรือสิอะไร
แกงพ่อเหรอปะจัก
พอบ่พ่อกับพ่อเอา
ลายแล้ว
ยังหลายเติบอยู่เลย
โดย
เป็นไทยตอนแกง
อันนี้เพิ่นยังสุก
เขาไปหาทางดงอ่ะสลอยทางอันหมองเคยเอาแถว หน้าโคกแถวน่ะ
ฮะ
บอกยายก็มื้ออื่น
กำลังล่างเฮ็ดงุมงิมพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบดเฮาสิแกงเนาะ อืม
คนก็สิมาทุกคน
พ้นกระตกพอพ้นเลยพี่น้องเอ้ยสิได้ปั่นข้าวไปได้มันนี่ ตายเลยพี่น้อง พ้นก็มาเลยพี่น้องเอ้ยพอแหละกำปื้อๆป้าถกข้าวแม่น้องอันเนยก็พออันเนยก็แก่อยู่ไห้อยู่หน้าพอหน้าแม่น้องอันเนยก็ ยังบ่ได้ออกไปเนาะ ออกไปแล้วเขามาพี่น้องเอ้ยอย่าตกแห้งเด้อ เขาก็พี่น้องเอ้ย โพดโพดพี่น้องเอ้ย คนก็โดดมาเลยพี่น้องเขาพญาจอยก็โหลดปั่นกำลังออกไปแบบพ้นตกไหมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เขาพอน้องอันเนยก็ได้มันยังหมัดยังบ่ได้คนแล้วซ้ำ โพดโพดพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องทั้งพ้นทั้งลมพี่น้องเอ้ยโอ้ยพายุเข้าอีกแล้ว โพดโพดพี่น้องเอ้ยผม ตายอะไรคะเนี่ยนี่พี่น้อง ใครเนี่ยแต่ผู้แล้วข่าวนะเฮาตียังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ กระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยก็สั่นเส้นมาเลยข้าวยังบ่ได้กินเลยนี่สิออกไปก็ได้ ปวดพ้นก็แห้งพอพ้นพี่น้อง โทษโทษพี่น้องเอ้ย กระดอกกระเดี่ยว่าคน ป้าดโธ่ ข้าแต่พวกเขาซีแล้วแต่เช้าเนาะ เช้าตี ยังบ่ทันละซีแล้วเลยนี่
เอาบ่ได้ยานางใส่
สาวผู้ไทยผมสิมาแกงเฮ็ดเฮ็ดบดพี่น้องเอ้ย อืม ห้ามพ่อประสันนี่
เจ้าหน้าที่ตื่นเสือ
อืม
เอาอย่าให้มันผดไว้
อืม อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยโพดโพ ฝนตกพี่น้องเอ้ยห้ามเขาห้ามน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิเว้าอีกรอบพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจังใดเลยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวกับตากฝนอีกแล้วพี่น้องโอ้ย จะได้มาตากข้าวคนนี้ก็บ่ว่าเอาแล้วนี่ มันบ่ทันพี่น้องเอ้ยนั่นมันบ่ทันเนาะ เฮาก็อยากให้มันทันและคนเขาคนหน้าก็บ่อยากให้พ้นถือแล้วมันได้แหละ มันจำเป็นมากเลยพี่น้องเอ้ย พวกคนก็แท้แท้ โพดโพพี่น้องเอ้ย กำลังโพดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบดอืม
เอาบ่ แล้วเราก็เอาขึ้นเรือลง ลงเลยนะ
ใส่กระเบื้อแน่เนาะบักพริกหน่อยนึง
อืม
อืมฮึ สามสิแซ่บสามสินัวพี่น้องเอ้ยใส่ผักนางตู่เพาะมัดปงเนาะ
แม่น
อืม
พอพอน้ำค่ะพอแล้วเนาะ
อืมพอละ
หลาย
เด้เฮ็ดอันยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่จักเขาไปเอาในใส่พี่น้องเอ้ยป้าโพดโพพี่ เฮ็ดบด ซอยไว้สุกกินยามแลงพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกหนักพี่น้องเอ้ย ทางข่าวคือว่าร้อย เจ็ดแปดสิบโห บ่บ่น่าคิดว่าสิมาไวปานนี้เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยก็เว้าทั้งน้ำตาพี่น้องเอ้ย โคตรโพเลยนี่ ดอกกระเดี่ย สิว่าแนวใดดีพี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่ตาโอตาโอยพี่น้องเอ้ย โพดโพเลย ทั้งฝนทั้งลมพร้อมโอ้ยมันซ่า โคตรโดดหลวงพี่น้องเอ้ย ได้กินแล้วแกงเฮ็ดบดเฮากับพี่น้อง
จะได้เอาแบบ
อืม
โอ้
ก็ว่าแดดแจ้งๆวังได้นี่เนาะ ว้าตกแห้งเลย
ป้าเฮือนเฮือนหัว
เออเพื่อนเพื่อนกับหัว เพื่อนไพ่พญายจอยกับหัวพี่น้องเอ้ยน้ำผู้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  หัวบัดที่พี่น้องผู้ป้าโพ ผู้ท่านนี่กับหัวเบิดผู้
หัวลงหมก
เออหัวเบิด อ่าแต่ซุกไปที่เรียบร้อยเนาะ
แม่นแซ่บแซ่บ
อืม
แกงเห็ดโคน
โห แกงเฮ็ดคอนพี่น้องพี่น้องคลิปนี้ก็ส่งมาประควรนะสิขอลาไปทางนี้เด้อเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยได้อพี่น้องสบายดี